ขอบใจไอมากนะ ถ้าไม่ได้ไอปุ้ยต้องแย่แน่ๆเลย
ทั้งหมดก็ห้าร้อยสมัยนี้ใครเขาให้เนคไทกัน
ก็ปุ้ยคิดไม่ออกว่าไออยากได้อะไร
ไอ้บอกเลยเลยกันไอ้อยากได้ iPhone
ไอโฟน เลยเหรอ
ที่ผ่านมาไอ้เสียเงินให้ปุ้ยไปตั้งเท่าไหร่แล้วไอ้ขอแค่ iPhone แค่นี้ปุ้ยซื้อให้ไม่ได้เหรอ อะไรเนี่ยป่านนี้ยังไม่เลิกงานอีก
มาแล้วไอ รอนานไหม
ยังจะกล้าถามอีก ปัญญาอ่อน
ฮะ อะไรนะคะ ไอพูดว่าอะไรนะ
ก็พูดว่าปัญญาอ่อนไงถามมาได้ว่ารอนานไหมนี่มันกี่โมงแล้ว
เออ หกโมงค่ะ
และนัดกี่โมง
ห้าโมงครึ่งไง
เลทไปต้องครึ่งชั่วโมงยังมีหน้ามาถามว่ารอนานไหม
ปุ้ยขอโทษ พอดีงานปุ้ยเพิ่งเสร็จอ่ะ หัวหน้าจะเอางานวันนี้
และทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกทำไมต้องให้ไอ้มารอ
ปุ้ยขอโทษนะไอ ปุ้ยขอโทษจริงๆ ไอโกรธปุ้ยเหรอ
พอเหอะเสียเวลาคุยจะกลับปะจะกลับก็รีบไปขึ้นรถ เอาสรุปจะไปไหม
ค่ะค่ะ
ฮัลโหล มีอะไรถึงโทรมาแต่เช้าเนี่ยปุ้ย
ฮัลโหลไอซ์ปุ้ยมีเรื่องจะรบกวนหน่อยอ่ะ พอดีปุ้ยไม่สบาย ไอซ์ไปซื้อยาให้ปุ้ยหน่อยได้ไหม
ยาอะไรไอซื้อไม่เป็นหรอก
เดี๋ยวปุ้ยส่งรูปไปให้ในไลน์ ไอซ์เอาไปให้ร้านยาดูนะ
อะไรเนี่ยแล้วทำไมไม่ออกไปซื้อเองล่ะปุ้ย
ไอก็รู้ว่าปุ้ยไม่มีรถ แถมยังไม่สบายด้วย ไอจะให้ปุ้ยออกไปยังไง
เออเอองั้นส่งชื่อยาแล้วก็ส่งรูปมาด้วยแล้วกัน
ขอบใจนะไอซ์
อะไรวะเนี่ยวุ่นวายจริง
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
อ่ะยา
ขอบใจไอมากนะ ถ้าไม่ได้ไอปุ้ยต้องแย่แน่ๆเลย
อืม ค่ายา
อ๋อ แล้วทั้งหมดนี้เท่าไหร่หรอ
ทั้งหมดก็ห้าร้อย ทำไม มองอะไร ที่เหลือก็เป็นค่าน้ำมันรถ ค่าเสียเวลาที่ไอ้ไปซื้อยามาให้ไง ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ไปก่อนนะ
เดี๋ยวไอซ์ ปุ้ยไม่สบายไอซ์ไม่เป็นห่วงบ้างเหรอ
ลุกเดินได้ขนาดเนี้ย คงไม่เป็นอะไรมากหรอกมั้ง ค่อยคุยกันวันหลังนะ วันนี้จะรีบกลับไปนอน
แกฝากให้เขาซื้อของ แกก็ต้องจ่ายเงินเขา มันก็ถูกแล้วนะปุ้ย
ฉันไม่ได้คิดเรื่องเงินหรอกนะ ฉันแค่รู้สึกว่าทำไมเขาไม่เป็นห่วงฉันเลย ตอนเอายามาให้เขาก็ไม่ถามฉันสักคำว่าฉันเป็นยังไงบ้าง คนเป็นแฟนกันนะแก มันต้องเป็นห่วงเป็นใยกันหน่อยปะวะ
อืม มันก็จริงอย่างที่แกพูดนะ
ฉันรู้สึกว่ายิ่งคบกันนานยิ่งไม่ค่อยแคร์กันเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเราตัดสินใจคบกันเร็วเกินไป บอกตรงๆเลยนะ ทุกวันนี้เราเหมือนไม่ใช่แฟนกันเลยอะ ฉันควรทำไงดีอะตอง
ฉันคิดแทนแกไม่ได้หรอก คบกันแล้วก็ต้องค่อยๆปรับกันไป ลองดูนะปุ้ย
อืม ขอบใจมากนะตอง Happy Birthday ขอให้ไอซ์มีความสุข มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ
ขอบคุณมากนะปุ้ย และนี่อะไร
อยากรู้เหรอ แกดูเลยสิ
นี่มันอะไรอะปุ้ย สมัยนี้ใครเขาให้เนคไทกัน
ก็ปุ้ยเห็นว่ามันเป็นของจำเป็น ไอซ์ต้องใช้ทุกวัน ปุ้ยก็เลยซื้อให้
ไอไม่อยากได้ ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้ ถามจริง ในหัวคิดได้แค่นี้เหรอ
ก็ปุ้ยคิดไม่ออกว่าไอซ์อยากได้อะไร
ถ้าคิดไม่ออกอ่ะ ถามไอ้ก่อนก็ได้ ไอ้บอกเลยเลยกัน ไอ้อยากได้ iPhone
iPhone เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ ปุ้ยซื้อให้ไอ้ไม่ได้เหรอ ที่ไอ้ซื้อของขวัญให้ปุ้ยต้องเยอะแยะ ไอ้ยังไม่บ่นสักคำเลยนะ ทั้งน้ำหอมเสื้อผ้า ไหนจะเครื่องสำอางอีกอ่ะ ที่ผ่านมาไอ้เสียเงินให้ปุ้ยไปตั้งเท่าไหร่แล้ว ไอ้ขอแค่ iPhone แค่เนี้ย ปุ้ยซื้อให้ไม่ได้เหรอ
งั้นก็ได้ ไว้เรากินข้าวเสร็จไปซื้อ iPhone กัน
อย่างนี้สิ ถึงจะเรียกว่าเป็นแฟนกัน กินข้าวกันเถอะปุ้ย หืม มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นี่ไอพูดขนาดนั้นกับแกเลยเหรอ
อืม แถมยังว่าว่าฉันอีกนะ บอกว่าอยากได้ iPhone ฉันก็เลยต้องไปซื้อให้
นี่แกคบกันมานานแค่ไหนแล้ว
ก็หกเดือนอะ
แล้วนิสัยพวกนี้แกไม่เคยรู้มาก่อนเลยเหรอ
เมื่อก่อนเขาไม่เคยเป็นนะ ตอนคบกันแรกๆ อะไรก็ดีไปหมด ทั้งเอาใจ ทั้งซื้อของให้ จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากได้อะไรจากไอซ์เลยนะ เขาซื้อมาให้ฉันเอง มานั่งคิดคิดดูนะ ฉันว่าเขาไม่เคยสนใจความรู้สึกฉันเลย
มันคงไม่ขนาดนั้นมั้ง แกคิดแบบนี้เพราะแกน้อยใจไอหรือเปล่า
ฉันว่าฉันจะลองใจไอสักครั้ง ถ้าครั้งนี้ยังเหมือนเดิมนะ ฉันก็คงต้องทำอะไรให้เด็ดขาดแล้วแหละ ไอเขากลับมาบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันจะลองโทรหาเขาดูว่าเขาจะว่ายังไง
ฮัลโหล มีอะไรปุ้ย
ฮัลโหลไอซ์ไอซ์อยู่ไหนอะ
อยู่ออฟฟิศเนี่ย ทำงานอยู่
ไอซ์ช่วยมารับปุ้ยไปส่งบ้านหน่อยสิ ตอนนี้ปุ้ยเดินอยู่คนเดียว รู้สึกเหมือนมีใครตามเลยอะ
เอ้า ทำไมไม่กลับกับตองอ่ะ จะให้ไอวนรถกลับไปรับทำไม
พอดีตอนมันมีนัดกับที่บ้านอะก็เลยกลับไปแล้ว ไอซ์มารับปุ้ยหน่อยนะ
ปุ้ย อย่างงอแงได้ไหม วันนี้ไอไม่ว่าง ไอต้องรีบทำงานส่งอ่ะ เลิกสองทุ่มนู่นแหละ
ไอซ์ ไปแก ฉันจะไปเคลียร์กับไอให้รู้เรื่องวันนี้ ไอไหนบอกว่าเลิกงานสองทุ่มไง
นี่มันอะไรกันปุ้ย มาหาไอ้มีอะไรเหรอ
ถ้าไม่มาหาก็คงไม่รู้หรอก
รู้อะไร ไหนบอกว่าตองกลับแล้วไง นี่ปุ้ยโกหกเหรอ ไอ้ไม่ชอบคนโกหกนะ
ปุ้ยก็ไม่ชอบเหมือนกัน ไอซ์ปุ้ยมาคิดดูแล้วเราสองคนดูเข้ากันไม่ได้เลย เหมือนไอซ์ไม่จริงใจกับปุ้ยอะ
ตลกแล้ว ไม่จริงใจงั้นเหรอ และที่ไอ้ซื้อของแพงๆให้ พาไปกินไปเที่ยว ไอ้หมดเงินไปต้องเท่าไหร่แล้ว เป็นหมื่นๆแล้วมั้ง
แล้วของที่ไอซ์ซื้อให้อ่ะ ปุ้ยเคยบ่นเป้าปุ้ยอยากได้ ที่ปุ้ยรับก็เพราะรักษาน้ำใจไอซ์ เพราะปุ้ยรู้ไงว่าการที่เราตั้งใจให้อะไรใครแล้วโดนปฏิเสธอ่ะมันรู้สึกยังไง
ไม่อยากได้เหรอ ไม่อยากได้ก็เอาคืนมาดิ จะรับไว้ทำไมอ่ะ
อืมได้ งั้นเดี๋ยวปุ้ยจะเอาของทุกอย่างที่ไอซ์เคยซื้อให้มาคืนให้หมด เราจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกันอีก
ของที่ใช้แล้วน่ะเหรอ คิดจะเอามาคืน มันไม่ทุเรศไปหน่อยเหรอปุ้ย ถ้าคิดจะคืนอ่ะ ไอ้ว่าคืนเป็นเงินดีกว่า
นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอไอ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
นี่ไอ เกิดมาฉันก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น คนอะไรอ่ะสนใจแต่เรื่องของตัวเอง ทีเรื่องแฟนไม่เคยจะสนใจเลย แบบเนี้ยเหรอที่เขาเรียกว่าแฟน ไม่เห็นมีความน่าคบเลย
ไม่น่าคบก็ไม่ต้องคบ ผมก็เบื่อเพื่อนคุณเหมือนกัน ใช้ผมอย่างกระทาสมีมือมีเท้าเหมือนกันอะ เรียกใช้อยู่ได้
ผู้ชายคนนี้เกินเยียวยาจริงๆแหละปุ้ย เลิกไปเหอะ คบไปก็เสียเวลาชีวิตเปล่าๆ
ดี ไหนๆก็จะเลิกกันแล้ว ค่าใช้จ่ายที่ผมเคยออกให้อะ รวมเป็นเงินก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบห้าบาท เอามาคืนผมด้วยนะ
ได้ แต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมาปุ้ยก็ซื้อของให้ไอซ์เหมือนกัน ไอซ์ไม่ได้เป็นคนจ่ายคนเดียวตลอดนะ
เออปุ้ยแกคิดไปเลยว่าเท่าไหร่เสียดายเงิน
ขี้งก
ว่าตัวเองหรือเปล่าไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ค่าใช้จ่ายที่ปุ้ยจ่ายไปอ่ะมันมากกว่านั้นด้วยซ้ำ อ๋อลืมไปแค่ค่า ไอโฟน เครื่องนี้ก็ปาไปสามหมื่นกว่าแล้วนี่แค่คิดคร่าวๆนะ
เออเอาสินี่แค่คิดคร่าวๆก็ปาไปสี่ห้าหมื่นแล้วถ้าคิดจะทวงเงินตัวเองคืนก็คืนเงินเพื่อนฉันมาก่อนสิ
ฉันไม่น่ามาเสียเวลาคบผู้หญิงหน้าเลือดแบบเธอเลย
หืมคำนั้นปุ้ยต้องเป็นคนพูดหรือเปล่าไอ
หืมเธอนี่มัน
เฮ้ยเอาสิลองทำอะไรเพื่อนฉันสิฉันจะทำให้โลกรู้เลยว่าแกเป็นคนยังไง
เออไม่ทวงแล้วก็ได้หลังจากวันนี้ เราสองคนเลิกกัน
ปุ้ยแกอย่าคิดมากนะยังไงแกก็มีฉันอยู่ผู้ชายอย่างนั้นอ่ะคบไปก็เสียเวลา
เศร้าที่ไหนล่ะฉันโล่งใจต่างหากเลิกกันสักทีเสียเวลาชีวิตไปตั้งเยอะ
คิดได้แบบนี้ก็ดีแล้วแก
ขอบคุณมากนะแกที่คอยอยู่ข้างๆฉันและให้คำปรึกษาฉันตลอดอ่ะ
อืมก็ฉันเพื่อนแกนี่จะปล่อยให้แกเจอปัญหาคนเดียวได้ไง อ๋อพรุ่งนี้วันหยุดไปทำบุญล้างซวยกันดีไหม
อืมดีเลยงั้นพรุ่งนี้เราไปทำบุญกันดีกว่านะ ไป กลับบ้านดีกว่า